สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันพฤหัสจากวันที่สิบเดือนสิบจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนตุลาคมจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันพุธวันที่เก้าจ้า สำหรับวันที่เก้าแนวทางของเฮาฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายคือบอกเลยว่าพลาดไปเนาะโอ้โหตายยางเครียดจะมาแบบนี้ รอบเช้าจะหาสี่วิ่งรูดพ้นของรอบเช้าจะบนออกห้าหนึ่งหนึ่งล่างหกแปดจ้าของเฮามีสี่แปดห้าแปดเข้ามาหกแปดอ่าเสียดได้อีกสำหรับเบนหาวิ่งรูดหารอบบ่ารอบเช้าจะมาหลักร้อย รอบเช้าจ้า สำหรับรอบบ่ายศูนย์กับเก้าวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนออกเจ็ดสองสี่ล่างห้าห้า สำหรับ แนวทางของรอบเช้าเนาะเด่นทั้งห้าทั้งสี่มาออกรอบเช้าเลยเนาะจ้า สองสี่ห้าห้าจะมาเลขเบิ้ลได้อีกจะเบิ้ลเช้าเบิ้ลบ่ายกันเลยทีเดียววันที่แปดนี่คือมาตอง มาตองมามาเบิ้ลเมื่อนี่มาเบิ้ลทั้งเช้าทั้งบ่ายโอ้โห อะเจอทางยากเขาแล้วล่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งช่วงนี้ มาในลักษณะนี้โอ้โหบอกเลยว่าถ้าจับทางยากก็ยากคักเด้อจะสำหรับหุ้นฮั่งเส็งนี่ บางเถื่อบางครั้งก็โอ้โหจนยอมเลย ถามมาตามสูตรกัด ปังคักปังแน่เด้งคักเด้งแน่ หุ้นแนวทางของแอดจอยคือหุ้นแนวทางนี่คือ ยากสุดๆเลยคือหุ้นฮั่งเส็ง แนวทางหวยฮานอยยากค่ะ ช่วงยากนี่คือบอกเลยว่ายากค่ะ ฮานอยถ้ามักมาตัวเดิมกับเดิมเดิมซ้ำๆอยู่หันละสำหรับแนวทางฮานอยสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งคือการจะถ้าเจอทางยากอะตัวเดิมเดิมซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นล่ะ โอ้โหเงือดไหล อ่ะสำหรับวันที่ วันที่สิบเดือนสิบบนไปเรื่อยเนาะจ๊ะสำหรับวันที่สิบเดือนสิบมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากคำแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ะจังได้การให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ะถ้าอยู่ในช่วงที่จับทางยากก็ให้พักๆไว้ก่อนได้เนาะอย่างที่เคยอธิบายไปเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้เข้าใจกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะ แนวทางหุ้นนี่คืออีแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้ะ ถ้าบ่มาตามสูตรนี่คือบอกเลยว่ายากครับ บางเทื่อบางครั้งก็สลับเช้ามาบ่ายบ่ายมาเช้าถ้าอยู่ในช่วงจับทางยากจ้ะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามาทางยากๆหรือว่าถ้าแนวทางผ่านบ่อยๆสามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามอันนี้ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ะสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้ะเศร้าหนึ่งกับศูนย์วิ่งลูด สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า บางเถื่อบางข้างกระเด่นมาพอเด่นมากกระจับกู ผาด ถ้าอยู่ในช่วงจับทางยากจะสิเป็นในลักษณะประมาณนี้นะ เด่นหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งจับคู่หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งหาไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดนับไปวิ่งไปรูดได้แต่ตัวประกบคู่มือนี่ตัดออกไปหลายคู่แต่อย่างตัวเดิมก็ตัดทิ้งไป หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สอง สำหรับครูเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์รอบเช้าทำมักถ้าชอบกับพิจารณาเบิกได้เนาะระวังครูเด่นไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับครูเด่นแอดจอยจับหายแค่รอบบ่ายสามสองสองสาม แต่ว่ารอบเช้าครูเด่นหนึ่งสองสองอ่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งบริจับหายจ้า จับครูสามรอบบ่ายมี สามห้ารอบบ่ายสามสองวิ่งลูดสามห้าเอาแอดจอยกะ เขียนสมัวเลยเนาะ อ่ะขอโทษขออภัยหลายๆจะแก้ไขก่อนนิดหนึ่ง กำลังคิดนำแนวทางหุ้นฮั่งเส็งอยู่ โอ้โหตองโผล่มาวันเดียวนี่คือ ไปมั่วเบิดเลยเนาะ วันที่ แปดนี่คือโผล่มาตองทั้งตองทั้งเบิ่น วันที่เก้าก็มาซะทั้งเบิ่นบดเสาเบิ่นบ่ายเลยเนาะจะสามห้าจ้า อ่ะสามห้าเด้อจะเด้อครูสุดท้ายจะสามห้าจะบ่แม่นสามหกจ้า อ่ะฟังอธิบายเอาละกันเนาะสามห้าตามด้วยสามหก สามเจ็ด สามแปด สามหนึ่ง อย่างสามหนึ่งถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลของรอบเช้าได้ใจจอยจับใส่เด่นบ่ายใส่เด่นคู่รอบเช้าจะสิได้สามหนึ่งอยู่รอบบ่ายแต่ว่าหนึ่งสามบริจับมาให้เนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จะสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองสามจ้าคู่เด่นสองสาม รอบเช้าคู่เด่นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่ได้จับให้ ขอแก้ไขสองหานิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิงงว่าสองหาหรือสองหกอีกเนาะจ้าเดี๋ยวสิมา บอกว่าเขียนซ้ำกันเนาะ ลักษณะ ลักษณะนี่ค่อนข้าง คือกันเนาะจ้ะ อ่าสองอ่าสามห้าจ้า สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ สองหกสองห้า สามเจ็ดสามแปด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด รอบเศร้า ศูนย์ห้าศูนย์สอง อ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาวันที่สิบแนวทางตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมือนี่ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามือนี่ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า